สวัสดีค่ะแขกผู้มีเกียรติและพี่น้องที่กำลังรับชมไลฟ์อยู่ณขณะนี้นะคะวันนี้นะคะเป็นโอกาสพิเศษมากๆเลยค่ะที่เราจะมีโอกาสได้ร่วมรับชมนะคะแล้วก็ฟังประสบการณ์ชีวิตของบุคคลบุคคลหนึ่งค่ะที่ท่านเองนะคะเป็นอุปนายกสมาคมนักวางแผนการเงินดร.สมจินต์ ศรไพศาลค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจูเลีย
ค่ะขออนุญาตเรียกดร.เคียงนะคะ
<laughs> ครับผมยินดีครับ
<laughs> Merry Christmas ด้วยนะคะ
Merry Christmas ครับ
ค่ะช่วงเทศกาลแห่งความสุขความ อบอุ่นแบบนี้นะคะนึกถึงตอนวัยเด็กๆเลยนะคะ
<laughs> ครับผมใช่ใช่
<laughs> ที่เด็กๆเนี่ยหลายๆคนนะคะอยากจะให้ถึงเทศกาลนี้เพราะว่าอยากจะได้รับของขวัญบางคนบอกว่าเอ๊ะ
ใช่
เดี๋ยวซานตาคลอสจะมามอบของขวัญใส่ในถุงเท้าให้กับเรานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ใช่ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะดร.เคียงสำหรับชีวิตของดร.
อืม
เคียงเองตอนเด็กๆอะค่ะนึกถึงวันคริสต์มาสแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับ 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 ครับมันก็เป็นช่วงเวลาที่ดีกว่าช่วงเวลาอื่นๆของชีวิตนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยคริสต์มาสกับปีใหม่เนี่ยมันก็จะผูกกันไปมีการจับฉลากแลกของขวัญอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็ สำหรับเด็กๆเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่ดี แต่ก็คล้ายๆกับตรุษจีนเพราะว่าคือเทศกาลที่เราจะได้สนุกได้ของขวัญหรือได้อั่งเปา
ค่ะ อืม
ไม่ได้มีอะไรที่พิเศษกว่าวันตรุษอื่นๆในชีวิตของเรานะครับ
ค่ะ
แม้ว่าจะมีอยู่ปีหนึ่งที่ ผมได้ มีโอกาสตอนนั้นเด็กมาก
อืม
อาโก ซึ่งเป็นคริสเตียนเขาเรียนไมตรีจิตแล้วก็
ค่ะ
เลยพาพวกเราไป เล่นละครวันคริสต์มาสครับ
อืม
ตอนนั้นน่าจะเป็นที่คริสตจักรที่สอง
สามย่านค่ะ
ที่สามย่านเนี่ยครับผมเล่นเป็นเจ้าของโรงเตี๊ยม
อืม
<laughs> แต่ว่ามันก็สนุกแบบเด็กๆนะครับแล้วก็ได้คำชมแบบเด็กๆแล้วช่วงเวลานั้นก็ผ่านไปนะครับไม่มีอะไรพิเศษนอกเหนือไปกว่าว่ามันเป็นเทศกาลที่ดีทุกคนมีความสุขกัน
<laughs> ค่ะ อืม อืมค่ะ
ครับ
แล้วอะไรอะคะที่เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ดร.เคียงเองเนี่ยได้รู้จักความหมายที่แท้จริงของวันคริสต์มาสแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างคะหลังจากนั้น
อืม อืมคริสต์มาสที่สำคัญที่สุดในชีวิตของผม น่าจะเป็นคริสต์มาสเมื่อปี
อืมค่ะ
2005 นะครับในเดือนธันวาคมเนี่ย น้องชายผมมนตรีสอนไพศาลก็ได้กล่าวคำพูดท้าทายผม
อืม
<laughs> ประโยคหนึ่งยังจำแม่นว่าเฮียก็เป็นคนฉลาดนะ
ค่ะ อืม
แต่เฮียมองข้ามความรักของพระเจ้าไปได้ยังไง
อืม
คำถามนั้นเนี่ยทำให้ผมสะดุดทั้งๆที่คงเคยฟังมาหลายครั้งแล้วแต่คงเป็นเวลาของพระเจ้า
ค่ะ
ตอนนั้นก็เลย ท้าทายกับมนตรีว่าอะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราสองพี่น้อง มาร่วมกันหาความจริงของชีวิตกันเถอะ
อืม
แล้วผมก็ยินดีรับหนังสือที่เขาแนะนำเข้ามาศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับพระเจ้าโดยมีเจตนาที่จะพิสูจน์ว่านี่คือความจริงหรือเปล่า หนังสือ Purpose Driven Life เนี่ยเขียนโดย Rick Warren ที่ปกเขียนประโยคที่ท้าทายไว้อันหนึ่งว่า What on earth am I here for? ซึ่ง ริก วอร์เรนได้สัญญาว่าถ้าหากว่าเราจริงใจในการอ่านหนังสือเล่มนี้วันละบท 40 วัน เราจะได้รับคำตอบว่าเราเกิดมาทำไม
อืม
แล้วก็ช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยผมก็จริงจังมากนะครับ เวลาประมาณเดือนครึ่งอะครับที่ผมอ่านอยู่ทุกๆวัน
ค่ะ
จนในที่สุดผมก็ รับรู้ถึงความเป็นไปได้ ของการที่มีพระเจ้า
ค่ะ
และดังนั้นเองในวันที่ 7 ของ หนังสือเล่มนี้ ผมได้ ฟังข้อสรุปเบื้องต้นของริก วอร์เรนที่บอกว่าตอนนี้คุณก็รู้แล้วนะ
อืม
ว่า พระเจ้ารักคุณ และพระเจ้าอยากจะให้โอกาส ให้คุณได้รับการไถ่บาป
อืม
โดยที่ เราสามารถที่จะได้รับพระคุณของพระเจ้าตรงนี้เนี่ยโดยทำแค่2อย่าง
ค่ะ
1ก็คือเชื่อ และ2คือรับ
อืม
คือเชื่อว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยเป็นพระเจ้า และเมื่อ 2,000 ปีที่แล้ว พระองค์ได้ทรงลงมาบังเกิดบนโลกใบนี้ ด้วยพันธกิจอย่างเดียวก็คือมาเพื่อไถ่บาปเรา และถ้าหากว่าเรารับเราเชื่อความจริงข้อนี้ และต้อนรับพระองค์เข้ามาเป็นพระผู้ไถ่ และเป็นพระผู้เป็นเจ้าผู้นำทางชีวิต เราก็จะ รอดและได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวของพระองค์ ผมก็ก้มศีรษะหลับตาแล้วก็อธิษฐานอย่างที่ริก วอร์เรนบอกนะครับ ถ้าภาคไทยก็คงจะได้ว่า ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้า ข้าพระองค์เชื่อแล้วว่าพระองค์เป็นพระเจ้า และขอพระองค์ทรงโปรด เป็นพระผู้ไถ่และมาเป็นพระผู้เป็นเจ้านำทางชีวิตข้าพระองค์ด้วยเถิด แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ตอนนั้นก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเป็นพิเศษนะครับแต่ว่าไอ้กระบวนการคิดของผม
ค่ะ
กระบวนการที่พยายามแสวงหาพระเจ้าของผมก็เกิดขึ้นอย่างจริงจัง แล้วหลายสิ่งหลายอย่างก็เกิดขึ้นในชีวิตรวมถึงโอกาสที่ผมได้
อืม
รับตำแหน่งเป็นกรรมการผู้จัดการบลจ.วัน ก็เข้ามาในช่วงเวลาของคริสต์มาสนั้น แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเราได้ เข้ามาเป็นครอบครัวของ พระเจ้านะครับ
ค่ะ
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเมื่อกี้พูดถึงเรื่องภายนอกเรื่องตำแหน่งการงาน แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือเรื่องที่เกิดขึ้นภายในจิตใจของเรา
อืม
ผมคิดว่า ในอดีตนั้นเนี่ยผมเป็นคนที่จริงจังมากเลยกับชีวิตนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ความจริงจังนั้นส่วนหนึ่งก็ทำให้เราขยันขันแข็งและประสบความสำเร็จ แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือมันทำให้เรา เหน็ดเหนื่อยกับการต่อสู้ดิ้นรน เพื่อที่จะให้ไปถึงความสำเร็จนั้นและไม่สามารถที่จะชื่นชมยินดีกับวันเวลาที่ดีๆรวมทั้งคริสต์มาสด้วยนะครับก็คริสต์มาสนั้นก็ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของผมแล้วก็
ค่ะ
ในที่สุดผมก็ได้มาที่คริสตจักรแล้วก็เริ่มเห็นว่า คำว่าครอบครัวของพระเจ้าเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงๆใน ที่ในชุมชนของโบสถ์ที่เจอพี่น้องคริสเตียนมากมายนะครับแล้วก็ในที่สุดครอบครัวของผมทั้งครอบครัวเนี่ยก็ได้มาเป็นผู้เชื่อแล้วไอ้ความผูกพันรักใคร่ของกันในครอบครัวเล็กของเราก็มากขึ้นแล้วเราก็มีครอบครัวที่ขยายใหญ่มากขึ้นและทำให้คริสต์มาสนั้นเนี่ยเป็นคริสต์มาสแรกที่ผมคิดว่าเป็นคริสต์มาสจริงๆ
ค่ะ
เพราะว่าคริสต์มาสเนี่ยคือการมาบังเกิดของพระเยซูคริสต์
อืม ค่ะ
แม้ว่าผมจะไปร่วมงานคริสต์มาสมากี่งานกี่งานกระทั่งไปเล่นละครบนเวทีแต่นั่นไม่ใช่คริสต์มาสที่แท้จริงเพราะว่าพระเยซูคริสต์ไม่ได้อยู่ที่นั่นไม่ได้อยู่ในใจผม
ค่ะ
ครับ
โหฟังแล้วรู้สึกแบบว่าตื้นตันใจแล้วรู้สึกมีความสุขไปด้วยนะคะกับชีวิตของดร.เคียงแล้วก็คนในครอบครัวทุกๆคนสุดท้ายนี้ค่ะหากว่าคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ค่ะเขาอยากจะรู้จักความหมายที่แท้จริงของวันคริสต์มาสเขาต้องทำยังไงบ้างคะ
ครับ ครับผมก็ ก่อนอื่นเลยนะครับผมอยากจะเชิญชวนจริงๆแล้วอยากจะใช้คำว่าท้าทายเลยเหมือนกับที่น้องชายผมเคยท้าทายผมว่า เรามองข้ามความรักของพระเจ้าไปได้ยังไง ผมอยากจะให้ ท่านผู้ชมเนี่ยครับมีโอกาสนึกถึง ความจริงที่เล่ากันมา 2,000 กว่าปีว่าเมื่อ 2,000 กว่าปีที่แล้วมีเด็กคนหนึ่งมาบังเกิด และบังเกิดเพื่อที่จะมาเป็นพระผู้ไถ่ และบังเกิดขึ้นตามคำพยากรณ์เมื่อ700 ปีก่อนหน้านั้นคือประมาณสัก 2,700 ปีที่แล้วที่บอกว่าจะมีเด็กคนหนึ่งเกิดมาจากหญิงพรหมจารี และเด็กคนนี้จะกลายมาเป็นที่ปรึกษามหัศจรรย์เป็นพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ เป็นพระบิดานิรันดร์และเป็นองค์สันติราช ผมเองได้รับโอกาสนี้แล้ว และในช่วงเวลาอย่างปีที่พิเศษอย่างปีนี้พวกเราอยู่ในมรสุมแห่งโควิด แต่พี่น้องครับ เชื่อผมเถอะครับว่า เมื่อเรามีพระเจ้าซึ่งมาสถิตอยู่กับเรานับจากคริสต์มาสที่แท้จริงของชีวิตผมเมื่อ15 ปีที่แล้ว ผมรู้สึกอบอุ่นใจมากและมีความหวังใจอยู่เสมอว่า พระบิดาเจ้าผู้ทรงสถิตอยู่กับเราพระเยซูคริสต์ที่ลงมาบังเกิดเพื่ออยู่กับพวกเรานั้นจะเป็นพระผู้ช่วยที่อยู่กับเราตลอด ทุกๆวัน แล้วถ้าหากว่าท่านแสวงหาพระเจ้าอย่างสุดจิตสุดใจพระองค์สัญญาว่าท่านจะพบครับและคริสต์มาสของท่านจะเป็นคริสต์มาสที่สดใหม่และชื่นใจที่สุดครับ
ก็ต้องขอขอบคุณดร.เคนเป็นอย่างสูงเลยนะคะที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์ชีวิตดีๆให้กับพวกเราฟังในวันนี้ขอกราบขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะสำหรับพี่น้องหรือว่าแขกผู้มีเกียรติท่านใดนะคะที่สนใจอยากจะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องราวของพระเจ้าและความหมายที่แท้จริงของวันคริสต์มาสสามารถที่จะ inbox เข้ามาในลิงก์นี้ได้เลยนะคะหรือว่า QR code ที่เรากำลังขึ้นให้อยู่นี้นะคะเพื่อที่จะสอบถามเพิ่มเติมได้สำหรับปีนี้นะคะก็ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านสุขสันต์วันคริสต์มาสค่ะสวัสดีค่ะ